กลับเข้าสู่ช่วง Teen Style สไตล์มันๆของคนวัย teen เพื่อนๆ คะ สังคมไทยของเราปัจจุบันมีปัญหาต่างๆ มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของอาชญากรรม ปัญหายาเสพติดนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีปัญหาในเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศอีกด้วยค่ะ ซึ่งปัญหานี้นะคะเกิดขึ้นจากการที่เยาวชนไทยเนี่ยขาดความรู้ในเรื่องของเพศศึกษาค่ะ เราไม่ได้รับการศึกษาในเรื่องนั้นอย่างเพียงพอนะคะ และในวันนี้ค่ะโบลิ่งก็เลยมีกิจกรรมดีๆขององค์กรหนึ่งที่เขาให้ความรู้ในเรื่องของเพศศึกษากับเยาวชนมาฝากกันค่ะ จะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
Teen Style
และตอนนี้นะคะโบลิ่งจะพาเพื่อนๆมาชมกิจกรรมสำหรับเยาวชนที่องค์การแพทย์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากรุงเทพมหานครทั้งสามเขตได้จัดขึ้นค่ะ กับโครงการก้าวย่างอย่างเข้าใจค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อผลักดันให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ในเรื่องของเพศศึกษา เข้าสู่สถานศึกษาครูอาจารย์และเยาวชนค่ะ ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจมากมายเลยโบลิ่งว่าเดี๋ยวตามโบลิ่งเข้าไปชมภายในงานกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดี สวัสดี วันนี้เราพบกันเธอกับฉันพบกันสวัสดี
เมื่อกี้ที่น้องบอกว่าเข้าใจ ในความหลากหลายทางเพศมากขึ้นเนาะ นอกจากเข้าใจแล้วที่สำคัญคือเรื่องการปฏิบัติ
ก็ ขอให้ความหลากหลายทางเพศจงเจริญก็แล้วกันค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะโบลิ่งก็ยืนอยู่กับน้องๆเยาวชนตัวแทนกลุ่มวีทีนค่ะ สวัสดีค่ะ
Another turning point, a fork stuck in the road.
ต้องถามกันเลยว่าความจริงแล้วเนี่ยวีทีนเนี่ยคืออะไรกันแน่คะ
วีทีนะคะเป็นกลุ่มเยาวชนนะคะที่เกิดจากองค์กรแพทย์นะคะได้จัดการอบรมเกิดขึ้นนะคะเป็นเกี่ยวกับเพศศึกษาและเอดส์นะคะในสถานศึกษาเพื่อที่เราเนี่ยค่ะจะนำความรู้ไป เผยแผ่ให้กับน้องๆในโรงเรียนนะคะ
กิจกรรมที่ทำจะเป็นเกี่ยวกับด้านไหนคะ
เราสื่อสารในหลายๆสื่อด้วยกันคือสื่อละครวิทยุเสียงตามสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณมีวิธีระงับอารมณ์ทางเพศบ้างไหมครับ
เอ่อผมว่าการระงับอารมณ์ทางเพศเนี่ยมันทำได้ยากนะครับ ถ้าเราทำไม่ได้จริงๆเราก็ควรปลดปล่อยมันออกไปซะ ไปด้วยด้วยตัวของเราเอง
อืมแล้วมันมีความสุขไหมครับกับการปลดปล่อยอารมณ์ทางเพศนะครับ
การปลดปล่อยอารมณ์ทางเพศนั้นเป็นความสุขของตัวเราเอง ไม่มีพิษมีภัยต่อใครไม่ติดเชื้อโรค และไม่ตั้งครรภ์ที่แน่ๆคือเราไม่อกหักแน่นอนครับ
ไม่ไหวแล้ว
เอ๊ะแล้วอย่างนี้โบลิ่งเห็นด้านในเนี่ยมีกิจกรรมสนุกๆเยอะแยะเลยเรามาทำอะไรกันคะ
ค่ะวันนี้เราก็จะมารวมตัวกันนะคะ เรากลุ่มพี่ๆกลุ่มวีทีนที่เคยไปอบรมมาแล้ว ก็จะเอาความรู้ที่ไปอบรมเนี่ยค่ะมาเผยแพร่ให้กับน้องๆรุ่นใหม่กับอีก ยี่สิบ โรงเรียนนะคะเราก็จะมีกิจกรรมการ แลกเปลี่ยนมุมมองค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการใช้ถุงยางอนามัยแล้วก็ความหลากหลายทางเพศอะค่ะ
ค่ะ อืมอย่างนี้แสดงว่าหลังจบกิจกรรมวันนี้ไปเนี่ยต้องมีเยาวชนวีทีนเพิ่มอีกเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ
อ่านี่ค่ะโบลิ่งเหลือบมาเห็น การ์ตูนโป๊เอ๊ะแล้วเราส่งส่งเสริมให้เยาวชนเนี่ยเขาเรียกว่าเรียนรู้ในเรื่องของเพศศึกษาอย่างถูกต้องแล้วให้เขาอ่านการ์ตูนโป๊มันจะดีเหรอคะ
อ๋อ มันไม่ใช่ครับ
มีวอลแหวนหนึ่งตัวนะคะ
มันเป็น
มันมีวอลแหวนหนึ่งตัวนะครับ มันเป็นแค่ตัวหนังสือเฉยๆครับ
การ์ตูนโป๊อะค่ะ
ส่วนข้างในนะครับ มันจะเป็นเกี่ยวกับ สื่อการสอนนะครับ ที่แตกต่างกันออกไปครับ เขียนเป็นการ์ตูนต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น เป็นเรื่องราวของตัวอสุจินะครับ การแบบ
มันจะเกี่ยว
ผ่าฝ่าฟันเข้าไปถึงรังไข่ครับว่า
การเดินทางอืม
ใช่ครับ
ของตัวอสุจิไปยังรังไข่
ของตัวอสุจินะครับ
พี่ๆเขาสร้างหนังสือขึ้นมาในแนวเป็นรูปแบบการ์ตูนนะคะ เพื่อที่เป็นเอ่อเพื่อเป็นสื่อที่อาจจะเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นกับน้องๆ
เป็นการให้สาระเพื่อความรู้
แสดงว่าภายในเล่มนี้ก็จะไม่มีภาพที่
เยาวชน
ลามกอนาจาร
ใช่ค่ะไม่มี
ใช่ครับ
ในหนังสือการ์ตูนอย่างอื่น
ค่ะ
ก่อนที่เราจะบายกันไปเนี่ยมีอะไรอยากจะฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านไหมคะ
ก็อยากจะฝากเพื่อนๆทางบ้านนะคะ ที่ว่าเพื่อนๆที่อยากรู้เรื่องเพศศึกษานะคะ แต่ไม่กล้าถามก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้เปิดใจให้กว้างในเรื่องเพศศึกษา อยากรู้อะไรก็ให้ถามได้เลยค่ะ แล้วก็เราก็จะสนุกกับเรื่องเพศศึกษาไปโดยที่เราไม่ต้องอายค่ะ
ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะ ศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเนื้อหาเรื่องเพศศึกษาและเอดส์นะคะ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีนแพท ดอท เน็ต นะคะ ที่นั่นจะมีข้อมูลมีเกมมีอะไรให้เพื่อนๆเล่นมากมายเลยค่ะ
ใครที่มีคำถามต้องการคำตอบนะคะอย่าลืมเข้าไปเยี่ยมชมกันภายในเว็บไซต์มีสาระดีๆมากมายเลยล่ะค่ะแล้วก็เพศศึกษาไม่ใช่เรื่องน่าอายอีกต่อไปแล้วอืมค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆตัวแทนนะคะวีทีนมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
องค์กร พาส ก็เป็นองค์กร ที่พัฒนางานด้านสาธารณสุขนะคะระหว่างประเทศแล้วก็มาอยู่ที่เมืองไทยนี่ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะแล้วก็เดิมเราทำงานเรื่องการพัฒนาสาธารณสุขหลายๆด้านช่วงหลังๆเนี่ยก็มาเน้นงานเรื่องเอดส์ในเยาวชนมากขึ้นก็เลยเป็นที่มาของการที่ เราเริ่มทำงานเรื่องเพศศึกษาอย่างจริงจังนะคะจะเป็นโอกาสให้เด็กๆได้เรียนรู้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการเปลี่ยนแปลงของเนื้อตัวร่างกายเท่านั้นแต่เข้าใจเรื่องสัมพันธภาพเข้าใจเรื่องชีวิตเพราะว่าเรื่องเพศเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายรู้จักเรื่องสัมพันธภาพรู้จักเรื่องอิทธิพลของสื่อต่างๆไม่ตกเป็นเหยื่อของของของโฆษณาหรือค่านิยมบางอย่างทางทางสังคมถ้าเขาได้รู้จักตัวเองจริงๆนะคะ
Come to
เยาวชนควรจะได้รับความรู้ในเรื่องนี้อย่างถูกต้อง รวมถึงผู้ปกครองก็ควรจะสอดส่องดูแล แล้วก็คอยทำความเข้าใจค่ะ แล้วในอนาคตปัญหาเหล่านี้ก็จะหมดไปจากสังคมไทยค่ะ เพื่อนๆ คะ อย่าลืมนะคะ เรื่องเพศศึกษาไม่ใช่เรื่องน่าอายค่ะ ส่วนตอนนี้ถึงเวลาของการตอบคำถามชิงรางวัลกันแล้วในช่วง Book Quiz